เรียกว่าที่สุดแห่งโลก จะวิ่งไปให้ถึงที่สุดแห่งโลกทิศเหนือทิศใต้นะไม่มีไม่มีไม่มี ที่สุดแห่งโลกไม่มี ในพื้นแผ่นดินนี้ ในโลกนี้ เพราะว่าที่สุดแห่งโลกนั้นอยู่ข้างในอยู่ข้างในจิตใจ ซึ่งมี ในร่างกาย ซึ่งยาวประมาณวาหนึ่งเท่านั้น ไปหาที่สุดโลกที่สุดของโลก ต้องวิ่งเข้าไปข้างในหาเข้าไปข้างในมองเข้าไปข้างในก็จะพบที่สุดโลก ที่สุดโลกนั่นคือที่สุดจบแห่งปัญหาที่สุดจบแห่งความทุกข์ที่สุดจบแห่ง ไอ้สิ่งที่มันรบกวนนะ นี่เรียกว่า แสวงหาธรรมะ ในชีวิตนี้ ถ้าจะไปอินเดียไปเรียนปรัชญาไปเรียนภาษานั้นได้ถูกแล้วถูกแน่ ไปเรียนปรัชญาไปเรียนภาษาไปนี่ไปที่อินเดียได้ แต่ถ้าว่าจะแสวงหาธรรมะกันแล้วต้องวิ่งเข้าไปข้างในในชีวิตในจิตใจ ที่นี่ ข้อสุดท้ายนี่ อยากจะพูด เป็นหัวข้อว่า รู้จัก กันแต่พระสิทธัตถะ จนไม่รู้จักพระพุทธเจ้า รู้จักพระสิทธัตถะมากเกินไปจนไม่รู้จักพระพุทธเจ้า เอาเรื่องของพระสิทธัตถะไปเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า มันก็ต้องใช้คำว่าบ้าเกินกว่าบ้า เพราะพระสิทธัตถะนี่หมายถึงบุคคลคนหนึ่งที่เกิดมาจากท้องแม่ ตายแล้วเผาแล้วนะพระสิทธัตถะนะ แต่พระพุทธเจ้านั้นไม่เกิดไม่ตายไม่ถูกเผายังอยู่กับเรา ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าไม่ได้ประสูตินะ ไอ้ที่ประสูติจากท้องแม่นั้นพระสิทธัตถะนะ ถ้าใครพูดว่าพระพุทธเจ้าประสูติระวังปากคอดีๆบ้างมันไม่ถูกเรื่องหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าประสูติพระพุทธเจ้าจะประสูติไม่ได้ที่ประสูตินั้นเป็นเรื่องของพระสิทธัตถะ แล้วเป็นเรื่องตรัสรู้ ก็เป็นเรื่องของพระสิทธัตถะตรัสรู้ แล้วนิพพานคือตายนิพพานคือตายเผานั่นนั่นก็เป็นเรื่องของพระสิทธัตถะ แต่พระพุทธเจ้านั้นไม่มีประสูติไม่มีเกิด นามธรรมชนิดที่ไม่ต้องมี มีเกิดไม่ต้องมีเกิดไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องตรัสรู้ถ้ายังจะต้องตรัสรู้ก็ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่มีโอกาสจะตรัสรู้ เพราะมันเป็นความตรัสรู้แล้วเป็นภาวะแห่งความตรัสรู้แล้วจึงเป็นพระพุทธเจ้า นั่นเราพูดไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แต่พูดได้ว่าพระสิทธัตถะนั่นตรัสรู้ และพระสิทธัตถะนั่นแหละที่ตายและนิพพานถูกเผาถูกฝัง ส่วนพระพุทธเจ้าแท้นั้นไม่มีตาย ไม่ตายไม่รู้จักตาย อยู่ตลอดเวลา ก็จะมาอยู่กับเราได้ตลอดเวลา เอาเรื่องของ พระสิทธัตถะ มายึดถือมากเกินไป จนเกิดความเสียหายแก่พระพุทธเจ้า เช่นคำพูดว่าพระพุทธเจ้าประสูติพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธเจ้านิพพานอย่างนี้พูดอย่างนี้มันเสียหายแก่พระพุทธเจ้า มันเป็นเรื่องของพระสิทธัตถะทั้งนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้คำพูดตามธรรมดาภาษาชาวบ้านธรรมดามันพูดอย่างนั้นกันไปแล้ว ทีนี้กลัวว่ามันจะไม่รู้ความจริงมันจะยึดถือตามนั้นแล้วมันเสียหาย การพูดว่าพระพุทธเจ้าประสูติพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระเจ้านิพพานนี่เป็นเรื่องเสียหายนะ เสียหายแก่พระพุทธเจ้าและเสียหายแก่สติปัญญาของผู้พูดนั่นเอง ท่านจึงรู้จักแยกเรื่องของพระสิทธัตถะให้เป็นเรื่องของพระสิทธัตถะ แยกเรื่องของพระพุทธเจ้าให้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า กลายเป็นว่าเป็นคนละเรื่องกันเรื่องของบุคคลที่รู้จักเกิดแก่เจ็บตายเผาแล้วฝังแล้วนะมันเรื่องพระสิทธัตถะ แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ของบุคคลเป็นภาวะ อันหนึ่งซึ่ง ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ถูกเผาไม่ถูกฝัง นั่นเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า พระสิทธัตถานั่นคือความจริงในภาษาคน พระพุทธเจ้านั้นความจริงในภาษาธรรม อย่าปนกันจนยุ่งจนจนไม่รู้อะไรเป็นอะไร ถึงเราจะพูดตามธรรมเนียมก็ให้รู้ไว้ในใจว่าความจริงมันหมายความว่าอย่างนั้น ถ้าเราจะพลอยพูด สะเพร่าสะเพร่าตามตามเข้าไปว่าพระพุทธเจ้าประสูติพระเจ้าตรัสรู้พระเจ้านิพพาน เราก็จงรู้ความจริงของเรื่องว่ามันเป็นอย่างนี้ รู้ความจริงว่าพระพุทธเจ้าประสูติไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้นิพพานไม่ได้ พระเจ้าไม่ได้เกิดจากท้องแม่พระสิทธัตถะต่างหาก ความเป็นพระพุทธเจ้านั่นถ้ายังไม่ตรัสรู้ก็ยังไม่เรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะตรัสรู้อะไรกันอีกเล่ามันตรัสรู้แล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องมีตรัสรู้อีก ที่ว่านิพพานน่ะพระเจ้านิพพานพูดได้ แต่มันก็โดยอ้อมเต็มที่ ร่างกายนั่นพระสิทธัตถะตายแล้วเผาแล้ว เรียกว่าพระพระสิทธัตถะนิพพาน แต่ถ้าพูดว่าพระพุทธเจ้านิพพานอย่างนี้มันก็จะไม่ถูกเหมือนกัน เพราะเหตุที่ว่า เป็นเรื่องนิพพานของกิเลสและความทุกข์ ที่มันนิพพานมันคือกิเลสและความทุกข์ ที่มีอยู่ในจิตใจของคนนั่นน่ะนิพพานโดยที่คนไม่ต้องตาย คนยังไม่ต้องตาย กิเลสและความทุกข์ในใจของพระสิทธัตถะดับไปหมดนั่นน่ะคือนิพพาน นิพพานในส่วนจิตใจ ต่อมาก็นิพพานในส่วนร่างกายคือตายถูกเผาถูกฝังไปตามเรื่อง นี่นี่ถ้าจะใคร่ครวญดูให้ดีแล้วมันจะเห็นได้ว่า ยังพูดผิดผิดกันอยู่มาก เอาเรื่องของพระสิทธัตถะมายัดให้เรื่องเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า จนเกิดความเสียหายแก่พระพุทธเจ้านี่พูดอย่าง ภาษาธรรมดา เอาเรื่องของพระสิทธัตถะ มายัดใส่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า แล้วไม่นึกดูบ้างว่าพระสิทธัตถะตายแล้วเผาแล้วนะ นี่พระพุทธเจ้านี่ยังอยู่นะ นั่นใครพูดว่าพระพุทธเจ้า นิพพาน นี่คนนั้นบาปหนักมันฆ่าพระพุทธเจ้าด้วยความโง่ของมัน ฆ่าพระพุทธเจ้าด้วยปากด้วยความโง่ของมันว่าพระเจ้านิพพานแล้ว พระเจ้าจะนิพพานไม่ได้ จะเป็นสภาวะที่คงอยู่เรื่อยไป ถ้าใครปฏิบัติได้ถึงนั่นก็บรรลุ รู้ถึง เหมือนกับตัวนิพพานเองมันเป็นสภาวะอันหนึ่ง ที่มีอยู่เองถ้าทำจิตใจเหมาะสมแล้วก็รู้สึกทันทีสัมผัสทันที มันไม่ได้เป็นของที่ต้องเกิดใหม่ มันเป็นของอนันตกาลมีอยู่ตลอดอนันตกาลใครทำจิตเหมาะสมก็สัมผัสได้ทันที เดี๋ยวนี้อยากจะยกตัวอย่างสักเรื่องเช่นว่าเรื่องไฟฟ้านะ เรื่องไฟฟ้านี่ นักวิทยาศาสตร์มันก็ยังเถียงกันอยู่ว่ามันเพิ่งเกิดหรือว่ามันมีอยู่ตลอดเวลา ที่จริงมันควรจะถือว่าไอ้เรื่องไฟฟ้าน่ะมันเป็นธาตุชนิดหนึ่งมีอยู่ตลอดเวลา แต่มันไม่ปรากฏ มันต้องทำเครื่องจักรหรือทำหม้อแบตเตอรี่ ทำหน้าที่เข้า ไอ้ธาตุไฟฟ้าจึงจะปรากฏ ไม่ใช่ของสร้างขึ้นใหม่ เป็นเพียงแค่ทำให้ปรากฏออกมาแล้วใช้ประโยชน์ใช้การงานได้ นี่เรื่องนี้ มีความสำคัญไม่น้อย